สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับสวัสดีวันจันทร์บ่ายๆครับผม พอดีวันนี้เป็นวันหยุดชดเชย ผมก็เลยยังอยู่ที่สวน ตัดหญ้ามาตัดหญ้าครับผมมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับเมื่อวานตัดครึ่งวัน ไม่เสร็จวันนี้ ก็ ตัดบ้างหยุดบ้างครับช่วงไหนแดดร้อนๆก็ได้พักได้หยุดเข้าร่ม สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม วันนี้มาตัดหญ้าให้ส้มโอครับ ช่วงเดือนที่แล้ว ฝนมันจะตก ตกบ่อย เคยตัดหญ้าไปเมื่อเดือนที่แล้วแล้วฝนมันตกบ่อยทำให้หญ้ากลับมางามวันนี้ตัด โล่งแล้วครับ โล่งแล้ว หญ้าใบแหลมไม่น่ากลัวเท่าไหร่ครับสำหรับสวนส้มโอ หญ้าที่ผมกลัวก็คือพวกเถาวัลย์นะครับเนี่ย ผักบุ้ง ผักบุ้งก็ยังไม่เท่าไหร่ ถ้าไปเจอ เถาไส้เดือนนะครับเถาไส้เดือนเนี่ยจะเป็นเถาประเภทเหนียว แล้วก็มันจะเลื้อยคลุมขึ้นไปออกดอกออกยอดอยู่บนลำต้นเนี่ยยังมีเถายังเกาะอยู่เลยครับอยู่ ตามต้นทับทิม งามมากๆครับ ส้มโอปลูก ผมปลูกวันที่ ยี่สิบเจ็ดเมษายนปี ปีหกสี่เนาะ มาถึงเดือนนี้เดือนธันวาก็ ก็ย่างเข้าเดือนที่แปดครับผมยังไม่เต็มแปดเดือนดีแต่ว่าก็ตีตัวเลขกลมๆไปแปดเดือนแหละครับ งามมากๆครับผมจะขยับมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมใกล้ๆครับ โอ้ใกล้มากก็ ดูลำบาก เนี่ยครับดูความสูงผมยืนอยู่ตรงนี้ แล้วมันไม่ใช่งามอย่างนี้ต้นเดียวนะครับ โดยส่วนใหญ่ร้อยละเก้าสิบ ร้อยละเก้าสิบ จะงามเหมือนกันครับผม ร้อยละเก้าสิบจะงามเหมือนกันในในแปลงนี้ ดูใบครับ ใบใหญ่ๆหนาๆที่งามอย่างนี้ คือก่อนปลูกอย่างที่พี่ๆเพื่อนๆเคยได้ดูที่ผม ลงแชร์ใน Facebook หรือว่าใน YouTube นั่นแหละครับก็คือ ตรงนี้เนี่ยเดิมทีเป็นแปลงนี้ดินดินไม่ดีครับ เป็นดิน หินกรวดผสมดินเหนียว ชนิดที่ว่าเอาจอบขุดก็ลำบากครับแต่ที่ งามอย่างนี้ได้คือหนึ่ง ผมทำปุ๋ยหมักสูตรวิศวกรรมแม่แม่โจ้แบบไม่กลับกองทั้งหมดสิบห้ากอง ที่ไถเกลี่ยในแปลงนี้ สองคือใส่ขี้อ้อยไป สองรถสิบล้อ แล้วก็มีใบอ้อยอีกหนึ่งรถสิบล้อไถคลุก ในแปลงพื้นที่หนึ่งไร่แล้วก็ไถเสร็จแล้วก็ยกล่องยกล่องแล้วถึงปลูกส้มโอนะครับอันนี้ที่ที่ที่งามแบบนี้ ปุ๋ยเคมีที่เป็นเม็ดๆนะครับผมไม่ได้ใช้หรอกครับผมใช้เฉพาะ ปุ๋ยหมัก ทางดินนะครับผมใช้เฉพาะปุ๋ยหมัก แล้วก็ฉีดพ่นทางใบ ผมใช้ปุ๋ยของ เอ่อบริษัทขายตรงยี่ห้อหนึ่งครับก็ งามไม่งามก็ดูเอาครับ เป็นสักขีพยานด้วยกันว่างามไม่งาม แล้วก็ มาปีนี้ผม มาช่วงประมาณสาม สองสามเดือนที่แล้วเนี่ยครับ ผมเอาปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์ ที่เป็นขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ เนี่ยยังยังเป็นเม็ดเม็ดอยู่ เอาปุ๋ยอินทรีย์มาหว่าน ทางดินนี่ไม่ไม่เคยใช้ปุ๋ยเคมีที่เป็นเม็ดเม็ดมาหว่านครับ ด้วยเหตุผลส่วนตัวของผม ที่ผมเคยใช้มา ผมก็เลยไม่ไม่เอามาใช้ผมไม่ใช่ว่าผมจะไปว่าปุ๋ยเคมีไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ อยากจะ เรียนให้พี่ๆเพื่อนๆได้ทราบ งามบ่ครับ ขอบคุณหลายๆครับไอ้ขอบขอบคุณพี่สมจิตครับ ขอบคุณพี่ชำนาญครับผม ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณ พี่พุทธาครับ แปลงนี้แปลงนี้ที่เป็นรุ่นเนี้ยครับทั้งหมดหนึ่งไร่ หนึ่งไร่ตรงนี้ผมปลูกแบบสว่างมีทั้งหมดสามสิบหกต้น ส่วนที่ อยู่นู่นที่ผมเอามือชี้ ไปทางลำห้วยยางนู่นนะครับ ทางนู้น ทางนู้นมีอีก ก็รวมๆแล้วรวมๆพื้นที่แล้ว ประมาณทางนู้นอีกประมาณแปดไร่ ตรงนี้หนึ่งไร่ นะครับ ที่ที่ที่เป็นที่สำหรับปลูกต้นไม้ แต่ว่าผมจะปลูกส้มโอตอนนี้ผมปลูกส้มโอไว้ ประมาณ ประมาณสามไร่ สามไร่โดยประมาณครับผม ก็มี แปลงนี้งามที่สุดเพราะว่าได้ดูแล อย่างใกล้ชิดดูแลอย่างประคบประงมเลยครับ ดูครับ งามมากๆครับ ดูยอดที่แตกขึ้นมาใหม่ครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆอยากจะ อยากจะปลูกต้นไม้ครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้ผลหรือไม้ยืนต้น ว่างๆทัก inbox มาคุยกันหรือว่าทักเฟซมาคุยทักเฟซทักไลน์ก็ได้ครับ ผมผม ผมอยากจะมีเพื่อนทำการเกษตรเหมือนกัน คือผมไม่ใช่ว่าคนจะไปหา ประโยชน์อะไรจากพี่เพื่อนๆในการพูดคุยการเกษตรหรอกครับ คือผมอยากจะบอกว่า ผมผมบอกข้อมูลไว้ก่อนแล้วกันครับ คือผมอยากจะบอกว่าการทำเกษตรการทำไม้การปลูกต้นไม้ทุกวันเนี่ยครับ หนึ่งถ้าพี่ๆเพื่อนๆไม่เตรียมดิน ไม่เตรียมดินคำว่าเตรียมดินก็คือปรับสภาพดินด้วยด้วยจะเป็นปุ๋ย ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยอินทรีย์ก็แล้วแต่อันนี้คือการเตรียมดินการปรุงดินที่ผมพูดถึง ถ้าไม่เตรียมดินถ้าไม่ปรุงดิน งามยากครับผม ผมผมผมเรียนไว้ก่อนเลยว่างามยาก ถ้าจะให้งามเหมือนเหมือนที่ผมปลูกเนี่ยครับ หนึ่งปี เจ็ดเดือนกว่าๆตีไปว่าหนึ่งปีแปดเดือนถ้างามได้ขนาดนี้ครับถ้าพี่ๆเพื่อนๆไม่ปรุงดินหนึ่งครับงามยาก สอง ด้วยสภาพ อากาศบ้านเราทุกวันนี้เดี๋ยวก็แล้งแล้งก็แล้งชนิดที่ว่าต้องต้องไหว้ขอฝนกันเลย แล้วก็เวลาที่ฝนตกก็ตกมาชนิดที่ว่าไม่ต้องซักผ้ากัน ข้อสองในการปลูกไม้ผลในการทำสวนผลไม้หรือว่า จะปลูกไม้ยืนต้นอื่นๆก็แล้วแต่ถ้าไม่ยกล่องนะครับ งามยากอีกเช่นกันครับ ดินดีแล้วยังไม่พอต้องต้องยกล่องเพื่อไม่ให้น้ำมันแฉะน้ำมันท่วมขังนะครับ ถ้าน้ำท่วมขังแล้ว รากมันแช่น้ำอยู่แล้วมันโอกาสจะเติบโตโอกาสจะงามนะครับยากครับ มีอะไรบ้างที่แช่น้ำแล้วมันงามนอกจากพวกไม้น้ำพวกประเภทพวกต้นเผือกต้นบอนพวกนั้น แต่ถ้าเป็นไม้ยืนต้นนะครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆไม่ยกล่อง งามยากครับ แล้วก็ข้อที่สาม สูตรที่ผมทำให้ต้นไม้งามก็คือการดูแลทีนี้การดูแลเนี่ยถ้า ดูแลก็จะมีอยู่สองอย่างก็คือหนึ่งเรื่องธาตุอาหารก็คือเรื่องปุ๋ย ปุ๋ยเนี่ยพี่ๆเพื่อนๆจะใช้ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยเคมีอันนี้ขึ้นอยู่กับ วิถีชีวิตขึ้นอยู่กับความสะดวกของพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ไม่ไม่ใช่ว่าโอ้ยต้องอินทรีย์จ๋าหรือเคมีอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ใช่แบบนั้น จุดประสงค์ของการใส่ปุ๋ยเพื่อให้ได้ธาตุอาหารคราวนี้ธาตุอาหารเนี่ย ถ้าเราจะ ซื้อเอาแบบไหนมาใช้หรือจะทำแบบไหนมาใช้ให้มันให้มันสะดวกสบายต่อชีวิตประจำวันของเรานะครับ ชนิดที่ว่าจะไป ทำอะไรที่มันยากๆ เพื่อจะให้ได้อินทรีย์ทั้งหมดมันมันก็ มันมันทำให้ชีวิตเรายุ่งยากมันมันก็มันก็ไม่เหมาะเนาะ แต่ของผมที่ผม ไม่เอาปุ๋ยเคมีมาใช้เพราะว่า หนึ่งผมอยู่ใกล้กับแหล่งวัตถุดิบที่เอามาหมักทำปุ๋ยครับ แล้วก็ต้นทุนก็ถูก สองคือ ผมไม่อยากจะผมไม่อยากจะเอาปุ๋ยมาใส่อยู่บ่อยๆคือผมทำปรุงดินทีเดียวจบอีก สิบปียี่สิบปีเนี่ยผมไม่ต้องห่วงเรื่องของคุณภาพดินเพราะว่าแปลงที่ผมปลูกเนี่ยดินมันไม่ดีอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าผมจะเอาแต่ปุ๋ยเคมีมาใส่อย่างเดียว ใส่แล้วก็หายใส่แล้วก็หายไม่หาเงินซื้อปุ๋ยไม่ไหวหรอกครับแล้วอีกอย่างหนึ่ง เนื้อของส้มโอครับ ที่ผมเจอมากับตัวเองนะครับ เนื้อของของส้มโอส้มโอต้นเดียวกันแท้ๆ ระหว่างใส่ปุ๋ยแต่ละรุ่นนะครับใส่ปุ๋ยไม่เหมือนกันเนื้อก็ออกมาไม่เหมือนกันนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจว่าหนึ่งใช้ ใช้ปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ทางดินส่วนทางใบผมก็ ใช้ ปุ๋ยของ ขายตรงขายธุรกิจเครือข่ายยี่ห้อหนึ่งเท่านั้นแหละครับคือที่ผมไม่เอ่ยชื่อเนี่ยเพราะว่าผมไม่ได้ขายของครับ ผมผมไม่ได้มีเจตนาจะมาพูดโฆษณาขายของแต่ผมจะโฆษณาความงามของส้มโอและก็โฆษณาหาเพื่อน ที่จะทำเกษตรวันนี้ท่านอาจจะไม่พร้อมครับ ด้วยวิถีชีวิตการทำงานการทำมาหากินของเราทุกวันนี้ ไม่พร้อมที่จะทำการเกษตรหรือไม่พร้อมที่จะ มาปลูกไม้ผลนู่นนี่นั่น แต่วันหนึ่งผมอยากจะบอกว่าถ้าพี่เพื่อนๆอยากจะทำการเกษตรเมื่อไหร่ทักมาหาผมครับ ด้วยความสัตย์จริงครับผมไม่ไม่ได้หวังจะไป ไป ขายหรือไปหาผลประโยชน์อะไรจากการจากการ ทำการเกษตรจากพี่ๆเพื่อนนะครับ ทักมาครับ มามามาปรึกษากันมาคุยกันบางทีแค่คุยกันเฉยๆมันก็ได้ไอเดียว่าเออต้องทำอย่างโน้นอย่างนี้ สิ่งที่ผมทำเอาไปทำที่สวนของพี่ๆเพื่อนๆมันอาจจะไม่งามครับเพราะว่าสภาพแวดล้อมมันไม่เหมือนกัน แต่ยังไงก็แล้วแต่การพูดคุยกันมันจะทำให้ท่านมองแปลงเกษตรของท่านออกได้ง่ายๆว่าท่านจะจัดการยังไงกับแปลงของท่านนะครับ อย่าง แต่สิ่งที่ต้องทำเหมือนกันแน่ๆก็คือหนึ่ง ปรุงดินก่อนปลูก สอง ยกร่องแน่ๆครับ ยังไงก็ต้องยกล่องครับ ไม่ยกล่องน้ำมันจะแฉะ หรือ ถ้าไม่ยกล่องเวลาที่ดินมันแน่นนะครับมันมันทำดูแลลำบาก สาม ดูแลทาง ดูแลเรื่องธาตุอาหารแล้วก็เรื่องของการ จัดการเรื่องของเพลี้ยของตัวบุ้งตัวแมลงที่จะมากินนะครับสามอย่างนี้แหละครับที่จะทำให้ต้นไม้งามอื่นๆก็ไม่มีอะไรมากมายครับผม ใส่ใจมาดูแลคอยถอนหญ้าคอยตัดหญ้าให้เท่านั้นแหละครับ สิ่งที่คนเราถ้าทำสามอย่างแล้วสิ่งที่จะแตกต่างกันข้อสุดท้ายก็คือความใส่ใจซึ่งตรงนี้แต่ละคนก็ มีเวลามาจัดการมาดูแลอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ สำหรับอย่างผมก็ เน้นว่ามาทำเองเพราะผมพอมีเวลาอยู่แต่ถ้า อนาคตผมย้ายไปทำงานที่อื่นไม่ได้ทำงานที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นแล้ว ผมก็ คงจะต้องรบกวนน้องๆรบกวนญาติพี่น้องมาคอยตัดหญ้าให้แต่เรื่องของการใส่ปุ๋ยเรื่องอะไรพวกนี้มันเรื่องของดูแลระบบน้ำมันจะไม่ยากเพราะผมเดินระบบน้ำไว้แล้ว ใส่ปุ๋ยทางดินมันก็ดีอยู่แล้ว ก็อาจจะ สามเดือนฉีดปุ๋ยทางใบสองครั้งแล้วก็จ้างคนมาช่วยตัดหญ้าให้เท่านั้นแหละครับ เพราะว่าผมเซตระบบอะไรมันลงตัวไว้แล้วสำหรับแปลงนี้ เดี๋ยว ไปปลายเดือนนี้วันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าธันวานี้ ช่วงวันหยุดก็จะเอารถไถมาไถแปลงที่ผมชี้ ให้ให้ดูอยู่ด้านนู้นด้านลำห้วยนู้นนะครับอันนั้นแปดไร่ จะไถยกล่องแล้วก็วางระบบน้ำ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปลูกส้มโอ แปลงนั้นก็จะปรุงดินเหมือนกันแต่จะไม่ได้ปรุงทั้งแปลงจะปรุงรอบๆบริเวณต้นเพราะว่า แปลงนั้นมันอยู่ในลำห้วย จะเอารถสิบล้อวิ่งบรรทุกเอาขี้อ้อยหรือเอาขี้ไก่เข้าไป ทำปุ๋ยหมักปรุงดินเนี่ยมันจะลำบาก ก็เลยว่าจะทำปุ๋ยหมักอยู่ข้างนอกแล้วก็ใช้วิธี เอาไป เอาปุ๋ยอันดับแรกผมจะเอาขี้ไก่ก่อนมามาปรุงดินก่อนปลูก จากนั้นก็จะเติมปุ๋ยหมัก รอบๆต้นไปเรื่อยๆ เพราะว่าไม่สามารถที่จะเอารถบรรทุกใส่ปุ๋ยวิ่งเข้าไปในแปลงได้นะครับเพราะมันต้องข้ามลำห้วยไปอีก ถ้าแปลงนั้นทำเสร็จแล้วก็ปลูกเสร็จแล้วก็คอยแต่รดน้ำ รดน้ำแล้วก็ คอยดูแลเรื่องของตัดหญ้าเท่านั้นแหละครับ ที่เป็นงานหลัก ส่วนเรื่องปุ๋ยเรื่อง เรื่อง การดูแลเรื่องโรคเรื่องแมลงก็จะไม่ยากเพราะว่าส้มโอไม่จุกจิกหรอกครับ ส้มโอเป็นพืชที่ดูแลง่าย วันนี้ มาเล่าให้พี่ๆเพื่อนๆฟังพอดีตัดหญ้าแล้วช่วงเหนื่อยๆก็พักเหนื่อย มาทักทายพี่ๆเพื่อนๆครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ผมอีกนิดหนึ่งคือผมเปิดช่อง YouTube ใหม่ รบกวนพี่ๆเพื่อนๆ ช่วยไปกดติดตามให้กำลังใจผมหน่อยครับตอนนี้เพื่อนก็ยังไม่ถึงพันตามกฎของ YouTube ชื่อช่องว่าอ๋อยการเกษตรครับผมยังไงก็ รบกวนพี่ๆเพื่อนหน่อยเนาะผมก็สไตล์การพูดคุยหรือการแบ่งปันข้อมูลใน YouTube ผมก็แบ่งปันประมาณนี้แหละครับผมก็จะมีข้อมูลอะไรผมก็จะอัปโหลดลงไปเรื่อยๆคืออยากจะแบ่งปันหลายๆช่องทางครับ แบ่งปันไปทาง YouTube ทาง TikTok ก็ว่ากันไปรวมทั้ง Facebook ด้วยวันนี้ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับอาจจะทักทายไม่ไม่ครบกันทุกท่านเนาะ ช่างหนุ่มช่างหนุ่มก็ไม่ได้เจอกันหลายปีแล้วคิดถึงอยู่ครับผม พี่พี่ชำนาญก็ตั้งแต่ทำงานด้วยกันที่ที่ เอส พี อาร์ ซี ก็ไม่ได้เจอกันอีก แล้วก็พี่สมจิตก็ ตั้งแต่ทำงานอยู่แหลมฉบังเจอกันพี่สมจิตก็เจอกันนานนานแล้วครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณพี่ๆเพื่อนทุกท่านครับ วันนี้ก็ มาเล่าให้ฟังเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ